นำเสนอการทำแกงส้มใต้ ส่วนผสม หนึ่ง ขมิ้น สอง กระเทียม สาม พริกแห้ง สี่ กะปิ ห้า มะนาว หก กุ้งสด เจ็ด สับปะรด แปด มะละกอ เก้า น้ำเปล่า วิธีทำน้ำพริกแกงส้มใต้ นำพริกกับกระเทียมใส่ในครก แล้วตำให้เข้ากัน แล้วนำขมิ้นใส่ลงไป แล้วตำเข้าด้วยกัน นำกะปิใส่ลงไปแล้วตำเข้าด้วยกัน แล้วตักใส่ถ้วย อุปกรณ์ หม้อ ทัพพี วิธีทำแกงส้มใต้ ตั้งน้ำให้เดือด นำน้ำพริกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วคนเข้าด้วยกัน ทิ้งไว้ให้เดือด สิบห้า นาที นำมะละกอใส่ลงไป ตามด้วยสับปะรด แล้วคนเข้าด้วยกัน แล้วนำกุ้งใส่ลงไป เครื่องปรุงมีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล เกลือ ใส่น้ำมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำปลา แล้วคนเข้าด้วยกัน แล้วตักใส่ถ้วย